สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดวันนี้ก็มาพรีวิวรถเกี่ยวที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถเกี่ยวขนาดเล็กย่อมเยา รถอุ้มนะครับ ใช้งานตามภาคอีสานนะบนดอยนะครับพื้นทางเล็กๆประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่ไม่เกินนี้ครับเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมกันกับรถที่ยอดนิยมของเรานะครับแล้วก็นิยมทั่วประเทศเลยคือตระกูล เอส อาร์ และตระกูล จี ซี เดี๋ยวไปดูกันวันนี้เราเอามาตามคำเรียกร้องที่ลูกค้าต้องการเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันไปรับชมกันนะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดจะพาเดินรีวิวกันสักแป๊บนึงไป ไปยชมกันเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาดูตัว ทาง ขวามือตัวนี้นะจะเป็นตัว จี ซี สองหนึ่งห้า ตัวนี้ชั่วโมงการใช้หนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงเองนะครับเดี๋ยวให้ดูแถวแรกก่อนนะ จี ซี สองหนึ่งห้า นะครับเดี๋ยวให้ดู โทษโทษโทษนะ จี ซี สองหนึ่งห้า ตัวนี้สวยงามมากมีระบบสไลด์คอได้มี swing driver เครื่องยนต์สามสูบดีเซลถังเก็บข้าวประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ กิโลต่อชั่วโมงช่วงล่างสวยใช้งานน้อยไมล์น้อยนะครับ มาเดี๋ยวดูแผนก่อนเดี๋ยวจะให้ขยับไป อันนี้รถเพิ่งลงมาประกอบเสร็จนะยังไม่ทำอะไรนะครับผมแล้วก็มาเป็น E E ห้าห้า นะครับตัวนี้จะเป็นสามสูบแล้วนะครับเป็นสไลด์คอได้ตัวนี้จะเป็นสิบสอง สิบสี่แรงม้า E สอง นะครับสิบแรงม้าแล้วก็คูโบต้า R เอ อาร์ นะครับเป็นน้องใหม่ขอน้องใหม่กว่านะเป็นคูโบต้า เอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ E สาม นี้จะไฟกันหน่อยนะส่วนด้านหลังก็จะเป็นรถอุ้มนะครับจะมี เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมกันเบื้องต้นเราจะพามาดูรุ่นประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูชมกันคร่าวๆมีตัวไหนบ้าง จี ซี มีหลายคันเลยนะครับวันนี้เราจะพาไปดู ตัวนี้ครับมาดูภายในกันก่อนเดี๋ยวผม ขอปรับตั้งกล้องก่อนนะครับเข้าไปไม่ถึง ไปเยี่ยมชมกันนะครับปึ๊บ ไปครับ เป็นรุ่นพวงมาลัยนะครับผมนะราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ท่อทรง สวยมี control ครบเซตไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่สองร้อยหกสิบชั่วโมงนะครับ สองร้อยหกสิบชั่วโมง เก่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับผม ต่อไปก็อีสกิตัวนี้ก็ แปดหมื่น บาท สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ สิบสี่แรงม้าสองแถวดีเซลนะตัวนี้มีเกียร์สามเกียร์ครับชาร์จกลางเร็วสไลด์คอได้ระบบไฮดรอลิก มีตัว เป่าฟางนะที่มีเบอร์เข้าเล็กเข้ากลางเข้าใหญ่ได้ปรับเบอร์ได้นะครับ นี่นะครับภายในโดยประมาณคร่าวๆต่อมามาดู จี ซี สองหนึ่งห้า อีกครั้งหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้มี option เพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้นะครับผมหลังคาแล้วก็ท่อเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่เป็นรุ่นพวงมาลัยใช้งานง่ายๆนะครับผมนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสบายๆนะชั่วโมงการใช้สี่ร้อยชั่วโมงเองนะครับผมนะ มีปุ่ม control ตรงนี้นะครับแล้วก็มี อ่าเขาเรียกอะไรนี่สไลด์มีเกี่ยวเข้าตั้งเข้าช้าเข้าเร็วตรงนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวตัวโน้ตตัวเกี่ยว speed มีสาม speed ปรับความลง auto ใหม่อยู่ที่ สี่ร้อย มองเห็นไหมสี่ร้อยสามสิบชั่วโมงก็ถือว่าน้อยนะครับไม่เยอะนะครับรถเก่าญี่ปุ่นแท้ๆเดิมๆสวยๆกิ๊บๆเลย สวยนะครับนี่สวยนะครับนี่ นี่ยังไม่ขัดฉีชวีวันนะ นะครับประมาณนี้ ช่วงล่างแท็กยังใช้ได้อีกนานอยู่นะครับต่อไปตัวนี้ก็ราคาอ่าตัวนี้จะ หนึ่งแสนอ่าตัวนี้ อันนี้หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับตัวนี้หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับตัวนี้ใหญ่กว่าต่อมาตัวนี้ถูกหน่อยเก้าห้านะครับตัวนี้ หกหมื่นบาทเก้าห้านะครับตัวนี้ เก้าจุดห้าแรงม้าอิสกีหกหมื่นบาทตัวนี้เป็นรองกระสอบนะครับ มาไปดูตัว อี สอง อี สอง ก็ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อี สอง พร้อม service แล้วทุกคันพร้อมใช้งาน service แล้วทุกคันนะครับน้ำมันของเหลวแล้วเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับอันนี้ นะให้ดูเป็น preview แรกๆก่อนนะใหม่ๆก่อนนะเพิ่งลงมายังไม่ปะเดี๋ยวดูใครไม่จองใครจองคลิปนี้ดูใครดูคลิปนี้จบมีโปรโมชั่นให้ใครดูคลิปจบนี้มีโปรโมชั่นให้ตัวนี้มี R เอ อาร์ สองหนึ่ง ตัวนี้ตัวใหม่นะครับไม่นี่ทำไมสามร้อยสี่สิบแปดชั่วโมงเราไปเข็นแล้วไปขนมาเองนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นหน้าจอเป็น เจ สอง นะครับนี่เป็น เจ สอง สามร้อย สามร้อย สามร้อยสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับนี่ เจ สอง แต่ตัวนี้จะชอบมากผมชอบเพราะว่าเกียร์ เกียร์จะมีสอง speed นะครับเกียร์เข้าลมเข้าตั้งนะครับแล้วก็สไลด์เข้าลง auto ไฟฟ้านะครับนี่ตู้โนตัวเกี่ยวแถมก้านข้างกันข้าวนะสามารถปรับด้วยตรงนี้ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะครับแม่งโคตรสะดวกสบายเลยจอยคอมชิวๆนะครับผมนะ ต่อมาถัดมา อี สาม นี่รุ่นยอดนิยมอีกคันนึง อี สาม เกี่ยวข้าวในคลิปของเราในเพจเราเกี่ยวเร็วเกี่ยวดีไม่โคตรน้อยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเท่านั้นหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นะตัวนี้ เก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผม เก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับนี่ ต่อไปแถวนี้หมดแล้วเราไปดูข้างในกัน ตัวนี้อ่าตัวนี้ครับใครอยากได้แบบไม่แพงราคาสวยๆนะ เอช ดี เอส นะครับผมตัวนี้อิซากิสาม speed นะสิบห้า สิบสี่นะสิบสี่ป่าวะ สิบสี่แรงม้าสามสูบดีเซลนะครับผมนะ นี่เลยให้ดูก่อนใช่ปะ อ๋อสองสูบดีเซลสิบสี่แรงม้านะครับ มีเกียร์สาม speed นะครับคู่แข่ง เอส อาร์ เจ นะครับ เจ ห้า นะครับแล้วคู่คู่แข่งกับ จี ซี นะครับกับอิซากิแต่ราคาย่อมกว่าเยอะครับคันนี้ราคาไม่ถึงแสนนะครับผมเป็นระบบเกี่ยวข้าวออโต้นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เอา เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ สวยๆนะครับสวยๆนะครับผมไหนนี่ ช่วงล่างสวยเนียนกริปนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทสำหรับรถอุ้มราคาไม่ถึงแสนเราก็มีจัดจำหน่ายให้นะครับผม จี ซี คันนี้นะครับผมมาดู จี ซี สองหนึ่งห้า คันนี้ก็ คันนี้ก็ คันนี้ครับผมนะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับนี่ เข้าไปถึงนะฮะที่แคบไปหน่อยนะ พาไปดูก่อนนะ พรีวิวเฉยๆยังไม่ได้ใช้ใครดูคลิปนี้จนจบเรามีโปรโมชั่นจัดให้ดูให้จบดูให้จบดูให้จบรถเราสวยจริง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทรถอุ้มนะครับสวยมากรุ่นพวงมาลัยไม่น้อยไม่น้อยจัดน้อยจัดน้อยเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่มาดูก่อน ดูระบบดูสภาพนะครับผม สวยนะครับผมนะไม่อยู่ไหนบอกมองไม่เห็น หกร้อยห้าสิบกว่าชั่วโมงนะครับผมไมล์แท้จากญี่ปุ่นแต่รถสภาพสวยมากนะครับใช้นานน้อยแท็กก็ยังสวย มาตัวนี้เป็นคูโบต้า อาร์ สองหนึ่งหก นะครับคูโบต้า อาร์ สองหนึ่งหก นะครับนี่ ไมล์หนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงเท่านั้นนะครับไมล์หนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมง มีระบบจอยคอมคอมพิวเตอร์นะครับเกียร์สามเกียร์สาม speed สามสูบดีเซลสิบห้าแรงม้า ตัวนี้จะเป็น เป็นข้างในเป็น เอส อาร์ เจ ห้า นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงแล้วกันนะ ตัวนี้มี option ก็คือมีระบบสับฟางและไม่สับฟางให้สามระบบนะครับข้างหลังเดี๋ยวจะใช้งานจริงเดี๋ยวขอ service ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ท่อส่งสูงมากเลยแล้วก็นี่ เอส อาร์ เจ ห้า นะครับ เจ ห้า นะครับจอยคอมสิบห้าแรงม้าตัวนี้สี่ร้อยชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ไม่สวยๆกิ๊บๆกันนะครับผม เจ ห้า นะครับ สี่ร้อยกว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะมองเห็นผมรู้กล้องมันกว้างไปหน่อย สามสูบดีเซลทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ เจ ห้า นะครับผม แล้วก็ เอส อาร์ เจ ห้า อีกคันหนึ่ง นะครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับนะ เอส อาร์ เจ ห้า สองชั่วโมงก็ เอส อาร์ เจ ห้า เริ่มต้น เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วนี่ท็อปท็อปของเรา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ ใครมาชมถึงคลิปนี้ทุกคันใครฟังคลิปนี้จบ โปรโมชั่นในคลิปนี้คนที่รับชมนะครับคลิปคลิปนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับใครดูคลิปนี้ผมส่งให้ฟรีทุกคันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยผมส่งให้ฟรีทุกคัน ผมว่าผมมีรถ เอส อาร์ เจ เยอะที่สุดในประเทศนะตอนนี้และ เอส อาร์ จี ซี ผมก็มีเยอะเพราะผมนำเข้ามาเองทั้งหมดนะครับอันนี้แค่ส่วนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับส่วนที่ยังมีอยู่ข้างในยังมี เอส อาร์ เจ แล้วก็ อาร์ อาร์ เอ อาร์ อีกสามคันอยู่ข้างในนะครับผมยังประกอบไม่เสร็จ ก็ท้ายคลิปนี้ จัดส่งฟรีทุกคนทุกคันในที่นี้เลยนะครับพร้อม service ถึงหน้าบ้านนะครับ โทรจับจองมัดจำกันได้นะครับผมจะส่งถึงหน้าบ้านที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับฝากสวัสดีไปก่อนอ้อลืมบอกร้านเราอยู่นครปฐมนะครับอำเภอบางเลนตำบลบางปลาพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับร้านนักบินอวกาศสามารถ มาถึงหน้าร้านเราได้เลยนะครับผมเรามีตัวตนเรามีบริษัทจัดส่งให้นะครับวันนี้เราไปก่อนนะครับรถดีๆสวยๆมีให้ชุดนี้รีบจับจองแล้วนะครับก่อนจะหมดนะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ